นี่เป็นการเปิดเผยสั้นๆจากกระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐดารานักแสดงชื่อดังกรณีมีชื่อพัวพันกับ Forex3D ซึ่งได้ยอมรับว่าตนเองได้เล่น Forex3D จริง อีกทั้งยังเคยไปเจอกับนายอภิรัตน์โกธิผู้บริหารของ Forex3D ทั้งไปเที่ยวและกินข้าวร่วมกัน เพียงแต่ไม่ได้โพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย อีกทั้งเมื่อไปที่บริษัทก็เห็นว่ามีความน่าเชื่อถือ และลงทุนแล้วก็ได้ผลตอบแทนจริงโดยเริ่มต้นลงทุนเพียง 100,000 บาท ก่อนจะลงทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็น 1,200,000 บาท พร้อมปฏิเสธว่าไม่ได้มีการชักชวน downline หรือลูกทีม 14 คน ให้มาลงทุนโดยตรง แต่ทั้งหมดรู้จักและได้สอบถามตนเองว่าทำอะไรอยู่ จึงได้เล่าให้ฟัง และให้ ID สำหรับการลงทุนไป เพราะผู้เล่นรายใหม่จะต้องมีการรับรองผ่าน ID ของผู้เล่นคนเก่า แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้รับเปอร์เซ็นต์หรือส่วนแบ่งในการชักชวนหรือส่งลิงก์การลงทุนให้กับเพื่อน และยินดีให้ทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.กับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ตรวจสอบเส้นทางการเงิน ส่วนจะไปยื่นข้อมูลกับ DSI วันไหนนั้น จะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ทั้งนี้หากตรวจสอบพบว่าตนเองมีส่วนในการกระทำความผิดจริง ก็พร้อมที่จะลาออกจากวงการบันเทิง และขอโทษสำหรับแฟนคลับที่ทำให้ผิดหวัง
ถ้าเกิด DSI เขาจะขอดูบัญชีรายรับรายจ่าย ถ้าเกิดเส้นทางการเงินเรายินดีให้ตรวจสอบนะ อะไรที่ทำให้เรา ไปชักชวนเพื่อนว่าเอ๊ะมันได้เปอร์เซ็นต์ดีได้อะไรดีฮะน้องกระทิง
ผมยืนยันครับผมไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวเลยครับ เดี๋ยวให้ DSI ตรวจสอบนะพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขณะที่บอลกัมมัญกรมแก้วไม่ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมหลังจบรายการโหนกระแส แต่ได้ยืนยันผ่านรายการว่าที่เข้ามาเล่นเพราะรู้จักกับกระทิงมานาน และเห็นว่าเล่นแล้วได้ผลตอบแทนจริง จึงเกิดความโลภจึงขอ ID จากกระทิงมาและใส่เงินเข้าไปในนั้นเพื่อลงทุน ส่วนตนเองมี downline 17 คน ทุกคนเป็นเพื่อนหมด และไม่ได้ชักชวนให้เล่นโดยตรงโดยตนเองก็เสียเงินไปกับการเล่นครั้งนี้ไม่น้อย จากนี้พร้อมยินดีให้ทาง DSI และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเช่นกัน และยินดีจะออกจากวงการบันเทิง หากพบว่ามีความผิด ทั้งนี้บอลยังได้ร้องไห้กลางรายการด้วย เพราะเครียดและเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น โดยได้ขอโทษทุกคน และต้นสังกัดที่ทำให้ได้รับความเสียหาย ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น ถือเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับตนเอง จากนี้ก็ยินดีที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นทางด้านว่าที่ร้อยตรีธนกฤตจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เปิดเผยว่าจากการพูดคุยกับทั้งสองยินดีที่จะให้ DSI ตรวจสอบข้อมูลและเส้นทางการเงินรวมถึงความเกี่ยวข้องในคดีทั้งหมดส่วนรายละเอียดว่าทั้งสองกระทำความผิดหรือเป็นการชักชวนให้ผู้อื่นมาร่วมลงทุนด้วยหรือไม่นั้นยังต้องรอการสอบสวนอีกครั้งแต่เบื้องต้นทั้งสองคนยังไม่ได้ถูกแจ้งความดำเนินคดีและยังไม่มีดาวไลน์ของทีมเข้าแจ้งความแต่อย่างใด
คำว่าแนะนำชักชวนเนี่ยค่ะมันจะแยกความผิดยังไงอะคะ
คือทั้งหลายมันต้องมีองค์ประกอบด้วยนะครับคงไม่ได้ไปแยกคำว่าแนะนำกับชักชวนเนี่ย
อืม อืม
อย่างเดียวก็ไม่ได้แต่ว่าคำว่าชักชวนในความหมายของทางกฎหมายเนี่ยก็คือว่า ชวนมาลงทุนแล้วเกิดความเสียหายแล้วมีการร้องทุกข์กล่าวโทษ
อืม
นะครับแต่ว่าในกรณีของเขาเนี่ยบุคคลที่เป็นคนที่อยู่เขาเรียกว่า
อืม
downline เขาเนี่ยไม่ได้มีใครที่ มาร้องทุกข์กล่าวโทษไว้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามบทสรุปก็คือว่าน้องทั้งสองคนเนี่ย
อืม อืม
จะมายื่นหนังสือถึงผมที่กระทรวงยุติธรรมอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ยินดีให้ผมเนี่ยตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ค่ะ
ยินดีให้ตรวจสอบกระบวนการในเรื่องของการชักชวนเป็น เรื่องของแชร์ลูกโซ่หรือไม่
ค่ะ
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่าผมก็บอกไปว่าดังนั้นถ้าให้ผมตรวจสอบเนี่ยผมจะตรวจสอบเรื่องของ การฟอกเงินด้วย
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยน้องก็ยินดีนะครับว่าเดี๋ยวจะได้นัดหมายวันเวลากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อย่างไรก็ตามว่าที่ร้อยตรีธนกฤษยังกล่าวด้วยว่าหลังจากผ่านมา 24 ชั่วโมงที่มีการเปิดเผยข้อมูลจากเพจ Facebook รวบรวมผู้เสียหาย Forex3D ขณะนี้ยังไม่มีผู้เสียหายหรือลูกข่ายรายใดเข้าแจ้งความเพิ่มเติม ซึ่งครั้งนี้ตนเองได้ประสานให้กับทางเจ้าหน้าที่ DSI รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อมูลกับดาราทั้งสองคน ซึ่งต้องรอขั้นตอนการตรวจสอบต่อไป